สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวกุมภ์ก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Nine of Pentacles 5 ดาบ คุณเป็นคนที่ ถ้าได้คบใครแล้วได้คุยกับใครแล้วมันเหมือนกับว่า เผลอใจที่จะรักเขาไม่ได้หรือว่าอดที่จะใช้ความจริงจังจริงใจกับเขาไม่ได้อะค่ะในตรงนี้เนาะถ้าได้คุยแล้วเราก็ต้องมอบใจให้ต้องแบบมีใจให้จริงๆอะถึงได้คุยถึงได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ5ดาบขึ้นมาแล้วก็ Wheel of Fortune นะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันได้ง่ายนะคะระหว่างคุณกับคนรัก แล้วก็ อาจจะมีเรื่องการเดินทางมากขึ้นหรือว่ามีทริปท่องเที่ยวกันหรือว่ามีการเดินทางออกต่างจังหวัดร่วมกันพวกนี้ค่ะมีเกณฑ์ ชีพจรลงเท้าเนาะQueen of Wands ค่ะ King of Wands ทั้งคุณและเขานะคะความสัมพันธ์ณตอนนี้บอกเลยว่ามั่นคงเนาะมันเหมือนกับว่า คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วหรือว่าคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมันมีความมั่นคงมีความเชื่อใจมีความไว้ใจมีความสนิทใจให้กันแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่เนาะเพราะว่าในหลายๆคู่อะค่ะเป็นเหมือนกันหมดนะในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีแบบ อีโก้เป็นของตัวเองยึดมั่นถือมั่นนะคะบางทีบางครั้งสิ่งที่เขาไม่ชอบให้คุณทำและสิ่งที่คุณไม่ชอบให้เขาทำมันก็เหมือนกับต่างคนต่างปรับไม่ได้พวกนี้ค่ะก็มันยังคงเป็นอะไรที่ ต้องหา เขาเรียกแนวทางพูดคุยหรือว่าการที่จะปรับตัวเข้าหากันให้มากที่สุดนะคะ สี่เหรียญรักและห่วงแหนความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆค่ะ King of Swords Temperance จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเช่นกันนะเป็นคนที่ถ้าได้คิดแล้วถ้าได้ตัดสินใจแล้วคุณมักจะเชื่อมั่นยึดมั่นในความคิดของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าถ้าได้คบกับเขาคนนี้ไปแล้วหรือว่าถ้าได้ดีลกับใครแล้ว มักจะแบบ ต้องจริงจังต้องชัดเจนอะถึงจะ คุยต่อถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ในเขาคนนี้ก็เช่นกันค่ะ คุณคุยจนอยู่ตัวแล้วเราก็เหมือนกับตอนช่วงเนี้ยเป็นอะไรที่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์มากกว่าพยายามที่จะ ทำให้ บรรยากาศความสัมพันธ์มันดีในทุกๆวันนะเนาะ ขึ้นมาเป็น9ถ้วยค่ะตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่ง คุณเป็นคนต้องพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นผู้ชายก็แอบออกแนวป๋าเนาะเป็นผู้หญิงก็ออกแนวเจ๊นะ ก็เหมือนเจ๊จัดให้ป๋าจัดให้อะค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ถ้าได้รักใครแล้วอะ take care ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงนี้ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามั่นคงนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องราวระหองระแหงกันบ้าง เรื่องราวที่มีปากเสียงมีประเด็นกันบ้างเนาะ จะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันหรือว่า ในหลาย ๆ คู่มีเกณฑ์ออกการเดินทางเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาในตรงนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องที่มีประเด็นที่มีปัญหากันหรือว่าไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้จะดีขึ้นจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ The Magician เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะ เขาเป็นคนที่อาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม อาจจะแบบว่าเป็นคนที่ มีคนมารุมล้อมเยอะ หรือว่ามีคนจ้องจะขายขนมจีบจ้องเตาะเขาอยู่นะ เพราะว่าความมีเสน่ห์ของเขา แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าได้รักใครแล้วเป็นคนที่ทุ่มสุดตัวเหมือนกันค่ะในความสัมพันธ์นะ King of Wands รักนี้มั่นคงค่ะ ไม่ได้คบคุณแบบเล่นๆนะ คบแบบจริงจัง คบแบบเปิดเผยค่ะ10เหรียญ เป็นช่วงเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ เป็นช่วงเวลาที่พยายามที่จะทำให้ตัวเองมั่นคง หรือว่าทำให้ ความสัมพันธ์มั่นคงเนาะ เหมือนกับว่ามองไปถึงการเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะคะ The Hierophant ค่ะ 7ไม้ คู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่เหมือนบุญทำกรรมแต่งอะค่ะ เหมือนคุณกับเขา ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเนาะในตรงนี้ ปัญหาเขาเรียกอะไร ในช่วงเดือนนี้จะมีปัญหาจะมีเรื่องที่ ขัดแย้งกันได้ง่ายเนาะ พลังงานขึ้นมาเหมือนกัน 7ไม้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องความหึงหวงก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เพราะความมีเสน่ห์ของเขานะ The Lover ค่ะ 5เหรียญ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ The Sun Page of Swords 9ถ้วย พลังงานของเขากับคุณคล้ายๆกันเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะนิสัยใกล้เคียงกันนะคะ เป็นคนที่ถ้ารักใครทุ่มเท แล้วก็เป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเช่นกันเนาะ เป็นคนที่ take care ดูแลความรัก take care ดูแลคนรักเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ ก็ถือว่าพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะโอเคมั่นคง แล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็เหมือนแบบคิดไปไกลวาดฝันวาดอนาคตนะคะ ว่าจะเหมือนกับ plan ในเรื่องการเก็บเงินการแบบที่จะแบบซื้อของร่วมกันเก็บเงินร่วมกัน หรือว่าเก็บเงินแต่งงานเนาะเป็นไปได้สูงเช่นกัน ปัญหาประเด็นก็คล้ายๆกับชาวราศีกุมนะคะ เรื่องของ ความขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ ผิดใจผิดหูกันเนี่ย อาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหากันได้เนาะ แล้วก็มีเรื่องของเวลา ที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเวลาน้อยลงเพราะว่าติดงานนะคะ ในตรงนี้ที่จะมีพลังงานขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ มาดูกันค่ะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย 7เหรียญค่ะ 5ดาบ ช่วงแรกๆเขาก็คิดอยู่นะ ตอนช่วงจะเปิดใจหรือจะเปิดตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอยู่พอสมควรละค่ะ Strength The Fool แต่ก็บอกเลยว่าพอสุดท้ายแล้วอ่ะ หลงเสน่ห์ของชาวราศีกุมนะคะ ไม่อาจหักห้ามใจเนาะ ก็เหมือนกับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอไปต่อในความสัมพันธ์นะ ขอประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุด Page of Pentacles ค่ะ มีใจค่ะ มันเหมือนกับว่าช่วงแรกอาจจะถูกใจเนาะ แต่ว่าไม่กล้าเปิดตัว ไม่กล้าเปิดใจ กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจค่ะ พอได้คุย พอได้ดีลไปแล้วถูกอกถูกใจเนาะ มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเป็น safe zone ของเขา เขาเหมือนเขาคุยกับคุณแล้วเขาโอเคอ่ะ เขาก็ แอบเผลอใจแอบหลงรักชาวราศีกุมไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่ จะได้เคลียร์ใจกันไหมเอ่ย Nine of Wands ค่ะ Eight of Swords สี่ถ้วย มีเรื่องโกรธกันงอนกันเนาะ อาจจะงอนกันนานหน่อย โกรธกันนานหน่อยนะ Eight of Wands นะคะ และ7ถ้วยแต่สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจได้หรอก เดี๋ยวก็คุยกัน เดี๋ยวก็รีเทิร์นคืนดีเริ่มต้นใหม่เนาะ มันเหมือนกับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา มันเป็นอะไรที่อาจจะเหมือนกันต่างคนต่างเอาชนะกันก็ได้เนาะ ในตรงนี้แล้วมันทำให้เหมือน ชาวกุมอาจจะแบบโกรธงอนแล้วก็เหมือนกับ ยังไม่อยากที่จะคุยยังไม่อยากที่จะ เคลียร์ใจเนาะ แต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายทนลูกตื้อเขาไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวก็ได้คุยเดี๋ยวก็ได้เคลียร์ใจนะ เพราะสุดท้ายแล้วไงแล้วเขาก็ยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณล่ะค่ะ ตัดเขาไม่ได้หรอกค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Hierophant ค่ะ Judgment The Moon The Sun 9เหรียญ ยังไงแล้วบอกเลยค่ะ ว่าคู่ของคุณเหมือนเป็นคู่ของบุพเพสันนิวาสเนาะ เป็นคู่ที่ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับว่าสร้างบุญสร้างกรรมร่วมกันมาอย่างที่มิกาบอกเนาะ ในหลายๆคู่ค่ะ ในหลายๆคนชาวราศีกุมขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์สมหวัง เพื่อให้ได้เจอตัวจริงคนที่ถูกใจ คนที่จริงใจก็บอกเลยว่าคนคนนี้ตอบโจทย์ในหลายๆด้านค่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้คุณนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องกลุ้มใจบ้าง เรื่องที่อาจจะทำให้คิดเยอะคิดเยอะ คิดเยอะคิดมากได้อะค่ะ เพราะความมีเสน่ห์ของเขานั่นเองเนาะ ในตรงนี้ค่ะ มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางครั้งบางที เขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณหรือคุณไม่มีเวลาให้กับเขา จนทำให้เกิดความไม่มั่นใจ ทำให้เกิดความหวั่นใจเกิดขึ้นได้ค่ะ The Devil ค่ะ จะเป็นความรักลุ่มหลงนะคะ ในตรงนี้หลงเสน่ห์เขามากๆ แล้วก็เหมือนกับว่าในหลายๆคนค่ะ บอกเลยว่าก้าวข้ามสู่สเต็ปความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิม ก็ในหลายๆคู่ค่ะ ผูกพันกันจนแบบถอนตัวไม่ขึ้นเนาะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าหลงเสน่ห์กันไปเลยเต็มๆค่ะ สำหรับชาวกุมภ์กับคนรักเนาะ Eight of Wands ค่ะ The Lover ค่ะ เป็นความรักลุ่มหลงเนาะ Nine of Cups และตามมาด้วย King of Pentacles ค่ะ สุดท้ายแล้วมั่นคงนะ บอกเลยค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งรักยิ่งหวงแหนเขามากขึ้นกว่าเดิม จนกลายเป็นความรักลุ่มหลง จนกลายเป็นอาจจะเหมือนกับว่า เขาเรียกไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนใจได้แล้วอะกับเขาคนนี้ค่ะ บอกเลยว่ายิ่งคบยิ่งนานวันยิ่งผูกพันยิ่งลึกซึ้งค่ะ แล้วก็ยิ่งมั่นใจด้วยว่ายังไงเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะ กับเขาคนนี้ ถือว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็นพลังงานบวกนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ จะค่อยๆ เขาเรียกว่าชัดเจนขึ้นจริงจัง แล้วก็ มันเหมือนกับว่าปรับตัวเข้ากันได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะอะไรที่เคยมีปัญหาที่เคยมีประเด็น มันจะค่อยๆคลี่คลายไปอะค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ